คำศัพท์สองคำที่มีความหมายเหมือนกันเลย แต่ว่ามีการใช้ต่างกันนะคะคำแรกก็คือคำว่า hör คำที่สองก็คือคำว่า lyssna คำว่า hör และ lyssna แปลว่าได้ยินเหมือนกันนะคะ แต่คำว่า hör เนี่ยได้ยินแบบที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังมันได้ยินเลยโดยธรรมชาติ เช่นครูบี่บี๋เดินออกมาข้างนอกเนี่ยได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงลม ได้ยินเสียงฝน ก็เป็นการได้ยินโดยธรรมชาติของมันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่ส่วนคำว่า lyssna อันนี้เป็นการที่เราตั้งใจฟังบางสิ่งบางอย่าง เช่นการตั้งใจฟังวิทยุ การตั้งใจฟังเพลงก็ตามนะคะ เช่นคำว่า lyssna på musik lyssna på musik ก็แปลว่าการฟังเพลง นั่นแปลว่าเราตั้งใจฟังเพลงใช่ไหมคะ lyssna på radion ก็คือแปลว่าการฟังวิทยุนั่นเอง ได้เห็นได้ว่าสองคำนี้มีความหมายเหมือนกัน แต่การได้ยินมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ไว้นะคะ และถ้าใครอยากจะเรียนกับครูบี่บี๋ทักที่ ไลน์ แอด แอดครูบี่บี๋เพื่อที่สมัครเรียนหรือซื้ออีบุ๊กจากครูบี่บี๋ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ